เป็นคดีสำคัญที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ยื่นฟ้องไป นั่นคือกรณีท่านนายกอยู่บ้านพักหลวง และช่วงบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาครับ ทางด้านองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยแล้วในกรณีนี้ โดยศาลท่านไม่อนุญาตให้นักข่าวเข้าไปภายในตัวอาคารฮะ
ค่ะ
แต่ให้ทุกคนเนี่ยร่วมรับฟังคำวินิจฉัยผ่าน YouTube แทน ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดที่ศาลรัฐธรรมนูญได้นะครับกับผู้สื่อข่าวของเรา คุณอรวรรณ พยัคฆชาติ คุณอรวรรณเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะโดยคำวินิจฉัยในครั้งนี้นะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้ชี้ว่ากองทัพบกค่ะได้มีการโอนย้ายบ้านพักของผู้บัญชาการทหารบกดังกล่าวนะคะให้กับทางให้เป็นบ้านพักรับรองนะคะเมื่อปี 2555 ค่ะซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกองทัพบกเมื่อปี 2548 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเมื่อเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณค่ะองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยกรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะได้ส่งเรื่องให้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่นะคะกรณีที่เข้าบ้านพัก ของ ราชการทหารนะคะหลังการเกษียณอายุราชการเมื่อปี 2557 หรือว่าสิ้นสุดมาแล้วนะคะกว่า 6 ปีค่ะซึ่งคำวินิจฉัยในครั้งนี้นะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่ากองทัพบกได้โอนย้ายบ้านพักของผู้บัญชาการทหารบกดังกล่าวให้เป็นบ้านพักรับรองของกองทัพบกตั้งแต่ปี 2555 ตามระเบียบของกองทัพบกเมื่อปี 2548 มีการกำหนดคุณสมบัตินะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์พักอาศัยในบ้านพักรับรองต้องเป็นข้าราชการของกองทัพนะคะและเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาชั้นสูงสุดซึ่งทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองและเคยเป็นผู้บัญชาการทหารบกซึ่งตามระเบียบดังกล่าวนะคะยังกำหนดให้กองทัพบกนั้นมีอำนาจพิจารณาสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้ตามความเหมาะสมด้วยค่ะสอดคล้องกับการให้การของทางกองทัพบกนะคะรวมถึงผู้บัญชาการทหารบกที่ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานั้นมีคุณสมบัติพักบ้านพักรับรองถูกต้องในฐานะอดีตผู้บัญชาการทหารบกไม่ใช่เฉพาะแต่ในฐานะนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะคะซึ่งการให้เข้าพักในบ้านพักรับรองดังกล่าวนั้นยังหมายถึงบุคคลอื่นค่ะซึ่งมีคุณสมบัติถูกต้องด้วยนะคะประกอบกับเพื่อความสมเกียรติในฐานะผู้นำประเทศซึ่งจำเป็นจะต้องให้สิทธิ์ดังกล่าวแก่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและสมเกียรติค่ะจึงไม่ใช่การกระทำที่เป็นการรับประโยชน์หรือว่า
ผู้ถูกร้อง ใช้บ้านพักในกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็ก
รับเงินเป็นพิเศษนะคะดังนั้นความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
ราช
รักษาพระองค์
จึงไม่ได้สิ้นสุดลงตามตัวของรัฐธรรมนูญนะคะและไม่เป็นกรณีการถือประโยชน์ส่วนตนแสวงหาประโยชน์เรียกรับ
ซึ่งเป็นบ้านพักของทางราชการ เป็นที่พักอาศัยของผู้ถูกร้อง และครอบครัว
ทรัพย์สินที่จะกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่และไม่กระทบต่อ
ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรก
ประโยชน์ส่วนรวมแต่เป็นการกระทำนะคะที่มี
จนถึงปัจจุบัน
ระเบียบรองรับนะคะโดยเฉพาะระเบียบของกองทัพบกทั้งปี 2548 และปี
ซึ่งตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง บุคคลที่เข้าพักอาศัยและใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาของทางราชการ
2553 ค่ะจึงถือว่าไม่เป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมร้ายแรง
ต้องเป็นบุคคลที่รับราชการอยู่เท่านั้น
และส่งผลให้การเป็นรัฐมนตรีนั้นสิ้นสุดลงค่ะ
การที่ผู้ถูกร้อง ยังคงใช้บ้านพักของทางราชการทหาร ตั้งแต่วันที่
และหลังจากผลของคำวินิจฉัยที่ออกมานั่นเองนะคะนอกจากที่จะ
1 ตุลาคม 2557 ต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ไม่ทำให้นายกรัฐมนตรีนั้นสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีลงแล้วนะคะคณะรัฐมนตรีทั้งคณะค่ะยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นั่นเองค่ะ
โดยไม่เสีย
ค่ะ ขอบคุณคุณอรวรรณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นที่ง่ายและสะดวก เพียงแค่ท่านกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ